It's terrifying. That we're meant to be.
สวีดัสสวัสดีนะครับทุกคนที่มาที่มาดูคลิปผมในช่อง Toffy Gamer ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำการเล่น วันนี้เป็น อี พี ที่สองที่เรามาเล่น Minecraft แบบเดี่ยวนะครับทุกคน
อ้าวเดี๋ยวนะ
ผมได้ทำการ เออเดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนมันมืดมาก
โอ้โหเวอร์ชันใหม่มันกินมันฝรั่งได้ด้วยเหรอทุกคน
ผมได้ทำการ
โอ้ย
ผมไปเล่นไปมั่วๆผมได้ทำการเจอ
เวอร์ชันเก่าปกติมันจะกินแครอทนะครับ
เจอแกะนะครับทุกคน
เอ้ย
ผมได้ทำการเจอแกะครบสามตัวนะครับทุกคน
เวอร์ชันนี้มัน ฝรั่งได้เลย
<gasps> ไม่นะทุกคนเตียงหาย ไม่ผมลืมคาบเตียงเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวทุกคน เออช่างเถอะทุกคนช่วงนี้ผมก็ต้องรอให้ รอให้เช้าไปเจอกันตอนเช้าเรียนโอเคเช้าแล้วนะครับทุกคนผมได้ทำการไปฆ่าแกะอีกรอบหนึ่งจนผมจนได้ขนแกะมาแล้วผมก็มีไม้ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมไป ผมจะทำการครับเตียงนอนนะครับทุกคน ผมจะทำการรีบทำนะครับทุกคนเพราะ เพราะผมจะได้รีบลงให้ทุกคนได้ดูกันไวๆนะครับทุกคน ไม่ใช่มาม่านะครับทุกคน หนุ่มทำการเซฟก่อนนะครับทุกคน ช่วงนี้ผมก็จะทำอะไรดี เออตอนที่ผมได้ไปทำการเกมมามาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหผมเกือบตายอ่ะทุกคน ของที่ได้มาก็คือ กระดาษเช็ดชู่ รองเท้าบวกอะไรบ้างไม่รู้นะทุกคนผมใส่ไปก่อน อ่าอันนี้ อันนี้ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะเอา ว่าอันนี้น่าจะดีสุดนี่ใส่เลยครับ
พี่
ครับ
กินโออิชิไหม
กินเลยยาย
โอ้ย
โอเคนะครับทุกคนผมจะทำการขอเก็บของก่อนนะครับทุกคน
มา จ้า
เอาเลย
โอ้ยดีใจเนื้อเต้นเลยนะจะได้ไปนั่งรถเที่ยว
โอเคนะทุกคนผม
สายจังเลย
ผมจะทำการตัดไม้แบบรีบร้อน
เลยตามสบายเลย อะไรคะแม่เหรอ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อน
พระเจ้าช่วย
โอ้ยแมง
โอเคนะทุกคนรีบรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
รีบรีบรีบนะครับทุกคนผมต้องรีบก่อนนะครับทุกคน
เออแต่ของไว้ว่าเป็นทีเป็นท่ามันจะหาใครอ่ะ
โอเคนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมจะทำการรีบ
ของดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เอาเอาเอา
เฮ้ย
เอาเอาให้น้องหน่อยข้าวหอมไปไหนอ่ะ
หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวมา
เอาไปให้น้องหน่อยสิ
โอเคนะทุกคนผมมาแล้ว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 
เป็นไงท็อปดวงดีไหม
อ่ะผมมาแล้วนะครับทุกคน
โอ้ ไดมอนด์สองเม็ด
ผมจะรีบทำการ
ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว ก็ ถือว่าวันนี้ผมมารูดซับเฉยๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมหามาสักตัวก่อนปิดคลิปดีกว่า
ผมจะทำการตัดไม้นะครับทุกคน ใครได้ยินเสียงข้างๆก็น่าก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ทุกคนจากช่อง
ช่องอะไรชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ช่องอะไรครับ
ชื่อช่องว่า Micky konlo พิมพ์ด้วยภาษาอังกฤษนะน้องชาย
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลิงก์ช่องไปให้ทุกคนกดที่เข้าเลยนะครับ ทุกคน อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน
นะเราดู คน นี่ได้ม้ามาขี่แบบล้อเท่เลย
โอเคครับทุกคน โอ้ไม้เยอะมาก
แหลกนี่
กี่โมงโอเคสี่นาทีแล้ว
หาเล้าก่อนเข้าม้าแต่มันม้าแต่เข้าเล้าหมูเท่เลยเอ้ยม้าตัวนี้มันช้า
ผมจะทำกะ ไม่มีบัวเกิดเลยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน
หุ้ยกระโดดยังสูงเลย
อ่า
ปิด
อี พี สองก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ เฮ้ยทุกคนผมเจออะไรอะถ้ำเอ้ามันอยู่ในนี้ได้ไง
นี่เอาเข้าเอาเข้ามาอยู่ในนี้เลย
อ๋อ อันนี้ถ้ำที่ผมเคยเคยเข้าไปแล้วแต่ผมไม่ได้ขุด
เล็ก
เพราะผมจำได้ว่ามันมีเหมือนจะมีเหล็กอยู่หนึ่งก้อน ไม่รู้กี่ก้อนนะครับทุกคน
เอา นี่ทุกคนเดี๋ยวผมยกให้โชว์
เดี๋ยวผมจะทำการคราฟครับที่ขุดหินนะครับ แบบพัฒนาผมกลายเป็นคนป่าเลยได้นะครับ
อือ
ทุกคน เออเพราะผม
เฉียบ คนเฉียบ
ผมได้ นี่ครับทุกคนผมได้เจอหิน
เฉียบมากเอ๊ะขนาดนี้โอ้สุดยอดก็
ใครเคยเจอ ใครเคยเจอเหมือนผมนี่ถือว่าโอ้โหทุกคน ผม
คุณเจออะไรคุณท็อป
เจอเหล็กครับ
ว้าวผมเจอไดมอนด์สองเม็ด
ผมควร ผมควรดีใจครับทุกคน ผมเจอได้แค่หนึ่งก้อน
ดีใจด้วยคุณโชคร้ายจัดๆเลย
แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน เพราะเรายังมี
คลิปนี้เราไม่ได้เอาชีวิตรอดอะไรเลยนอกจากมารูดซับหมู่บ้าน
คลิปรอบๆต่อไปนะครับทุกคน
เอ็น พี ซี แล้วก็ความโชคดีของผม
โอเคนะครับโอเคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่
เฮ้ย
ที่ทุกคนผมจะทำการจบคลิปแล้วนะครับคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมอะไรไม่รู้ครับ บ๊ายบาย
ทุกคนหมู่บ้านนี้มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ซะด้วยน่าจะ
เอาเฮ้ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
และกด dislike และ unsub ด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Toffy Gamer ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ไอช่องกู